มื้อนี้มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกแล้วมาให้อาหารปลาเบิ่ง ป๊าดน้ำมันคือวืนวันวืนวันนั่นแท้ พุ่นบ่ทันได้มาฮอดเลย
โอ้เป็นสีอันนี้แม่ง
ฮะ
สีตึงๆเลยเนาะ
กับเมื่อวานนี่ให้ถังละเจ็ดสิบแต่แบ่งบ่อบนพร้อม
สีตึงๆอ่ะ
ติงเลยนะ
อืม ไอ้พวกหัวโขนไปไหนหมดวะ ไม่เคยเจอแล้วอ่ะหัวโขน
มาทางนี้ก่อน
อ๋อ
ป๊าด ปันฝนเลย <laughs> ปันป๊าดปันหาฝนเลยบัดนี้
อืม
เมื่อวานนี่เพิ่นได้กินหน่อย <laughs>
อ่าแล้วถ่ายยัง มันก็ไม่พูดเนาะ
บุ้ยบ่ทันได้มาเลยพุ่นน่ะ จักโลเนี่ยฮะถังนี้ประมาณจักโล
เริ่ม เริ่มปรับตัว เริ่มปรับตัวได้มันก็เริ่มกินเหยื่อเยอะ
มันบ่แม่นนะว่ามันปรับก็ให้ยามใดมันก็กิน <laughs> แนวเขาบ่ได้กิน
อ้าวแล้วพวกนั้นไปวนอยู่นู่น
มันได้ยินเสียงเครื่อง มันได้ยินเสียงเครื่อง โอ้เสียดายเด้บ่มาเด้พุ่นน่ะ บ่อนั่นน้ำเริ่มขุ่นแล้วบ่อน่ะ
โอ้ยยังไป ม้วนอยู่นู่นเลย
โอ้ <laughs> ตราบใดที่เครื่องไอ้บดอาหารบ่ บ่หยุดทำงานนี่ เอ๊ะมื้อนี้คือกระจายหึ
อะไรมากวะ
<coughs> บดอีกสามร้อยโลอยู่ เกือบหกร้อยโลเนาะ นี่ก็ เพิ่งบดแล้วตัวนี้แล้วอีกสามร้อยโล กำลังมากำลังมา ที่บ่ได้มาให้มันใหม่บ่ คือบ่คือบ่คักเนาะ
เริ่มหัวโขนแล้ว
ฮะ ใส่ เบิ่งชัดๆดูเฮ้ย อืม
ฝนก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
โอ้มันดีขึ้นเลย
กำลังมา
ป๊าดเบิ่งนั่นเบิ่งนั่น
ไปตรงนู้นดู
เดี๋ยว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 มานี่ก่อน
ปลาบ่อนี้มันจะชอบอยู่มุมนี้
อ๋อกำลังมากำลังมา เขาผ่อนเครื่องมาแล้ว กำลังมากำลังมา
มันมาถึงกันหรือยัง
ป๊าดพูดอะ มันไม่น้อยๆเลยเนาะนี่มันพูดพูด กำลังมา คืนนี้เขาจับกุ้งเด้ จับตอนทุ่มกว่าสองทุ่ม แล้วเขาบ่ติดเคอร์ฟิวนะเหรอ แต่เขาก็รีบจับแล้วนะกุ้ง บ่ค่อยคึกเท่าใดเนาะมื้อมื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตก มาแล้ว ตลาดนัดเขาก็เปิดมื้อนี้ว่าซั่นว่า เปิดให้ขายทุกอย่างบ่คือจั่งใด
รถที่ถนนใหญ่หรอมั้งหลายอย่าง
ฮะ
รถถนนมันขับมากหรอมั้งหลายรถ มันจะตาย ปกติสิบ่ค่อยมีรถเลย
ตืด หนูแม็กหวัดดีหน่อยหวัดดี แม็ก หวัดดีจ้าก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งปลาบ่อใหญ่กันจ้ะ